พิธาแฉบิ๊กตู่ เผางบครบ ยี่สิบ ล้านล้านบาท ตั้งแต่หลังรัฐประหารปี ห้าเจ็ด พิธาชี้ เศรษฐกิจไทยดื้อยาขนาดหนัก เป็นมหาประยุทธภัย ถมเงินเท่าไรไม่กระเตื้อง จัดงบเหมือนไม่ใช่ภาวะวิกฤต ระบุประชาชนต้องการรัฐบาลหาใช้กู้เงินเป็น เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล อภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงิน สามจุดสาม ล้านล้านบาทว่า ในปี หกสี่ นอกจากจะเป็นปีที่ประชาชนจะทุกข์แสนสาหัส ยังต้องบันทึกในประวัติศาสตร์ชาติไทยด้วยว่า เป็นปีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ใช้งบประมาณแผ่นดินครบ ยี่สิบ ล้านล้านบาท ต่อเนื่องยาวนานมากที่สุด ตั้งแต่บริหารประเทศยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบัน แต่น่าแปลกใจที่พลเอกประยุทธ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศได้น้อยมาก การแก้ปัญหาที่ผ่านมา เศรษฐกิจไทยดื้อยาขนาดหนัก เป็นมหาประยุทธภัย ที่แม้ว่าจะถมงบประมาณไปเท่าไหร่ เศรษฐกิจก็ไม่เต็มไม่กระเตื้อง การแก้ปัญหาประเทศต่อจากนี้ หากแก้ปัญหาแบบเดิม งบแบบเดิม แล้วคาดหวังว่าจะได้รับผลลัพธ์แบบใหม่ คงเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าเราจะใส่เม็ดเงินลงไปมากเท่าไหร่ก็ตามเรากำลังเผชิญมหาวิกฤตที่ล้อมประเทศ มหาวิกฤตที่โลกกำลังปรับตัวบังคับให้ไทยต้องเปลี่ยน วันนี้รัฐบาลกุมทรัพยากร ซึ่งเป็นงบประมาณจากส่วนต่างๆอยู่มหาศาล ที่จะแก้ไขปัญหาของประชาชน ซึ่งเป็นจำนวนมหาศาล ในวิกฤตครั้งนี้ หากรัฐบาลใช้เป็น เราจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ แต่น่าเสียดายที่งบ หกสี่ เป็นการจัดงบประมาณเหมือนประเทศไทยไม่มีวิกฤตไม่แตกต่างจากการจัดงบปี หกสาม ซึ่งหากชุดความคิดยังเหมือนเดิม การจัดงบปีต่อๆไปก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นายพิธากล่าวว่าสถานการณ์ทั้งรายจ่ายและรายได้ของประเทศหนักหนาสาหัส การใช้จ่ายเงินแต่ละเม็ดต้องคุ้มค่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลาของเรือดำน้ำ ไม่ใช่เวลาของกระสุนปืน แต่เป็นเวลาของวัคซีน การสร้างงาน ความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม รัฐบาลคือความหวังสุดท้ายของประชาชน ประเทศจะรอดได้ รัฐบาลต้องใช้เงิน หาเงินและกู้เงินเป็น ต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เป็นและคุ้มค่า งบประมาณของประเทศเป็นงบข้าราชการไม่ใช่งบประชาชน เพราะงบมีภาระผูกพันอยู่แล้ว งบที่สามารถโยกย้ายไปใช้สำหรับประชาชนได้มีน้อยกว่าค่าใช้จ่ายบุคลากรของภาครัฐ ทั้งหมดเป็นเรื่องที่ทดสอบรัฐบาลว่าใช้เงินเป็นหรือไม่ ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ประชาชนต้องการรัฐบาลที่หาเงินเป็น โลกข้างหน้าคือโลกที่เราต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเราต้องพยายามสร้างนวัตกรรมใหม่ๆทดแทนการกินบุญเก่าของอุตสาหกรรมเก่าๆ รวมถึงการหาฐานภาษีใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลที่กำลังจะถังแตก นายพิธากล่าว นายพิธากล่าวต่ออีกว่า ฝากไปถึงรัฐบาลที่ใช้เงินหาเงินไม่เป็น ว่าวิกฤตครั้งนี้เราคาดหวังต่างประเทศไม่ได้แล้ว เพราะลำบากกันทุกประเทศ ตอนนี้มี เก้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลกขอกู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ ดังนั้นงบที่ตนจะเห็นชอบต้องสะท้อนว่ารัฐบาลหาเงินเป็น ใช้เงินเป็นและกู้เงินเป็น รัฐบาลต้องมีเงินเพียงพอต่อความเดือดร้อนของประชาชน และใช้จ่ายเพื่ออุตสาหกรรมแห่งโลกอนาคต ต้องกระจายอำนาจให้การคลังท้องถิ่นจัดเก็บรายได้มากขึ้น การกู้เงินให้เป็นรัฐบาลต้องบริหารให้เกิดความน่าเชื่อถือ สร้างเสถียรภาพให้ประเทศ เป็นการกู้เพื่อหารายได้ให้ประเทศถ้ากู้เพื่อแบ่งเค้กคอร์รัปชันกินกันเอง ปราบปรามประชาชนของตัวเองที่เห็นต่าง เศรษฐกิจจะยิ่งวิกฤตไปกันใหญ่ ขอฝากคำถามถึงนายกว่าจะแก้วิกฤตได้อย่างไร เพราะงบ หกสี่ ยังร่างมาเหมือนประเทศไม่ได้อยู่ในวิกฤต โลกปรับแต่ไทยไม่เปลี่ยน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตนจึงไม่สามารถเห็นชอบร่างพรบฉบับนี้ในวาระแรกได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ